มาค่ะ ทานก๋วยเตี๋ยวแห้ง แม่ติ๊กทำเองน้ำซอสทำเองค่ะ น้ำซอสก็ทำแบบง่ายๆทำใส่ตู้เย็นไว้ ให้แต่มีแต่ว่าขาดกุ้งแห้งค่ะ ถ้า ก๋วยเตี๋ยวแห้งโบราณต้องใส่กุ้งแห้งด้วยค่ะไม่มีค่ะ ขาดอย่างหนึ่งค่ะอร่อยนะ อร่อยนะคะ หมูก็หมักเองค่ะหมูก็หมักเอง แล้ว ลูกชิ้น เย็นหมดแล้วค่ะพอดีเพื่อนบ้านมาก็เลยไม่ได้ทานค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ให้แต่มีน้ำซอสอยู่ในตู้เย็นมีถั่ว ก็ได้แล้วถั่วก็เราชอบมากเราก็ใส่มาก ชอบน้อยเราก็ใส่น้อย ทำน้ำซอสได้ก็ใส่ตู้เย็นไว้ แต่ถ้าเราทานหลายมื้อเราก็เบื่อเนาะอันนี้ก็ ติ๊กก็ทำแค่ประมาณ3ห่อนี่แหละค่ะ ประมาณ3ห่อเดี๋ยวก็ เป็นอีแจ๋ว ตากผ้าเสร็จเดี๋ยวก็ทำไปให้ยายซอยโน้น ทำไปให้ยายหนู แต่เวลาทำ เวลา ทำแล้วเอาไปให้ เพื่อนบ้านไม่เคยทำคลิปค่ะ ไม่เคยทำบางทีก็ทำน้ำซุกี้ไว้ก็เหมือนที่ติ๊กเคยทำ น้ำซุกี้ เอาไว้ทาน ก็ ทำเมื่อเดียวเนี่ยแหละค่ะ ก็ เพื่อนบ้านมาก็ทำให้ โขลก ถั่วไว้ประมาณ โขลกถั่วไว้ประมาณ3ห่อ เดี๋ยวให้เจ๊ห่อหนึ่ง คุณยายหนูห่อหนึ่งก็พอดีค่ะ วันนี้ก็มี ผู้ใหญ่ใจดี เอาข้าวเหนียว วันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเอาข้าวเหนียวแล้วก็ ไส้กรอกอีสานมาให้ค่ะ เดี๋ยวย่างมาให้เรียบร้อยเลย ลืมใส่ลูกชิ้นนั่นเนี่ย เดี๋ยวติ๊กจะไปซื้อกุ้งแห้งมาแล้ว เดี๋ยวเราก็เทใส่ขวดไว้ น้ำซอส ถ้าเราอยาก ทานก๋วยเตี๋ยวน้ำ เราก็ต้มแต่น้ำกระดูกหมูค่ะ อยู่ในเมืองก็ไม่ได้ไปตลาดทุกวัน ถั่วลิสง ถั่วลิสงก็ไม่ได้ซื้อปลูกเองค่ะ กลับบ้านนอกก็เอามา แล้วก็ เวลาเราจะทำอะไรทานเราก็ มาโขลก ก็อิ่มแล้ว ผู้ใหญ่ใจดีเอาข้าวเหนียวมาให้ แล้วก็ไส้กรอกมาให้ ทานไม่หมดแล้วค่ะ อร่อยจริงๆนะ ทำน้ำตาลเหมือนติ๊กบอกแหละ แต่ถ้าชอบใจ สวัสดีค่ะ